สวัสดีค่ะ ครอบครัวน้องฮอลลี่ พาเที่ยวประเทศไทยนะคะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ Ao Nang จังหวัดกระบี่ค่ะ พาชมบรรยากาศยามเย็นที่ชายหาดค่ะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวออกมารอชมพระอาทิตย์ตกน้ำเหมือนกับเราด้วยนะคะ ท้องฟ้าสวยมากค่ะ พอค่ำๆฟ้าเริ่มมืดก็จะมีการโชว์เล่นไฟที่ชายหาดด้วยนะคะ